มีบ้าง เพราะว่าบางท่านก็มาไปต่างจังหวัดไม่ได้เข้าใจครับ เอ่อท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเจ๊สุดท้ายแล้ว
ละครเรื่องก็ไม่สุดท้ายหรอกครับ
เพราะพี่แจงขาด
ก็พูดไปเรื่อยๆจนกว่า จะ
พูดมาพี่จะพร้อมฟังนี่นั่งเต็มที่แล้ว
เอ่อ ขอให้ คน โชคดีเพราะทุกคนก็ให้ผมโชคดีมาตลอดคำอวยพรทุกคนก็ทำให้ผม มีความสุขมาตลอด หลังๆเริ่มรู้สึกว่า วันวันไหนที่ไม่ทำงานรู้สึกเบื่อรู้ไหมครับ รู้สึกเหมือนมันไม่เห็นหนุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่เลยเลยไม่ได้โลนี้
นั่งอยู่บ้านแบบ ไม่เห็นหนุกเลย ไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า เพราะว่าเวลาเรามาทำงานแล้ว คนมาเยอะ feedback ดีเราก็ดีใจก็เป็นกำลังใจให้เราอยาก ทำงานไปเรื่อยๆครับนี่ถ้าใครมีโดรนนี่คงบินตรงนี้สวยเนาะ
ไปซื้อไหม
ไม่ไม่ซื้อครับ
มีคนถ่ายรูปจากข้างบน
อ๋อสวัสดีครับ ใครครับ
ไม่รู้เอ้า
ใช่คนเปล่าแฟนคลับเราแฟนคลับ
คนครับคนครับคนครับ
โอ้ยหลายคน
ใช่คนครับใช่คนครับอย่าหลอกกันครับ ไม่เล่นไม่เล่นแรง
นั่งลงไม่ได้แล้วด้วย
เค้กขอบคุณมากๆครับของขวัญทุกชิ้นที่ทุกคนจะให้ขอบคุณครับผมเก็บไว้ทุกชิ้นนะหลายคนอาจจะบอกว่า อาจจะคิดว่าเก็บไว้หรือเปล่าผมเข้าใจครับทุกคนมีคำถามในใจอยู่แล้ว
โอ้ย พี่เก็บพี่ก็ไม่ว่า มันล้นบ้าน
ผมรับประกันว่าผมเก็บไว้ เพราะบ้านผมใหญ่มาก มี
สร้างโกดัง
ผมมีพื้นที่เก็บ
สร้างโกดัง
ของเยอะ ผมไม่อยู่ด้วยผมไม่ใหญ่ขนาดนั้นครับ
ฉันนึกว่าสร้าง warehouse
ไม่มีของขวัญมีแต่ความรัก
ถ้าไม่มีของขวัญมีแค่มาวันนี้ก็พิเศษมากๆแล้วครับแล้วก็ ปีที่ผ่านมาก็บอกว่าทุกคนเป็นทุกคนน่ารักมากทุกคนเป็นทั้ง good boy และ good girl อันนี้จากจากจริงๆนะเพราะพี่อาพูดอะไรไปทุกคนก็ฟัง
พี่พี่ยังเป็น girl ได้อยู่ใช่ไหม
เจมส์หันหน้าทางนี้มั่งครับ
อาจี้ก็ได้ครับ พูดมาก ไม่ก็บอกว่าทุกคนก็ ก็น่ารักขึ้นพี่อาบอกอะไรผมพูดอะไรก็ตามพี่อาเขาก็รักทุกคนเช่นกันครับผม พี่อาจะดูบ้างแต่ว่าพี่อารักทุกคนเช่นกันนะครับให้พวกเราทุกคนได้มีความสุขพร้อมๆกัน meet and greet ไม่รู้อย่าเพิ่งถามผมครับรู้ว่าต้องมีคนถาม
เก็บจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆพี่เจ
เก็บใครเก็บตังค์ครับ ครับใช่ครับ
เอาพี่ไม่เก็บ
เก็บตังค์ก็ต้องมาเลี้ยงแต่มันก็เหมือนกันทุกคนก็เลี้ยงผมมาตลอดเหมือนกันครับ มันก็คอยให้ขนมตลอด
เห็นไหมเลยไม่มีซิกแพคเลยว่าพี่ไม่ก็ถึงกัน
นะครับ ไม่เกี่ยวครับผม
เอามันเป็นเทรนอย่าง
เราต้องพอใจกับสิ่งที่เรามี
อย่างนั้นเรา
ก็มาดีฟแล้วไง มาดีฟก็ไม่ตั้งใจนะก็
สมุยไหมรอบหน้าเอาสมุยด้วย
เป็นอย่างนั้นตลอดเลยนะครับ
ขอสมุยอีกรอบ
ก็คือถอด ก็คือเดินในเกาะก็ถอดเสื้อทั้งทั้งวันเลยครับ มันร้อนมากครับ
โอเค
ฮะ
ทำไมเจไม่ดังทำไมเจไม่ดัง
อะไรนะ
ข้างหลังไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ข่าว
ข้างหลังไม่ได้ยินค่ะข้างหลังไม่ได้ยินใครพูดดัง
แต่พูดดังๆเหรอครับ ตั้งแต่ตอนไหนอะครับ ไม่คือ มันพูดลืมไปหมดแล้วครับว่าเอาเรื่องไหนก่อนครับ
ทางนี้ด้วยลูก เจมส์ทางนี้ด้วย เจมส์เจมส์ครับ ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย เจมส์ทางนี้ด้วย
บอกแล้วใช้เอาก็บอก
เจมส์ทางนี้ด้วยตารางเฮโยอ่ะ
อ๋ออยากได้รูปโอเคโอเค
โอเค
ครับทุกคนก็น่ารักมากๆเมียร่างไม่ทันครับผม แต่แต่เอาเอาจากเพื่อนครับ อะไรนะครับ ใช้บ้างครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าถึงใช้คนก็ยังจะบอกว่ามือผมได้อยู่ดี
ก็หนูตีกอล์ฟ
ที่จริงแล้วต้องบอกว่าครีมที่เอาไปครับเราก็ใช้ครับแต่เราต้องบอกว่า ด้วยนิสัยของผมอยู่แล้วนะครับอาจจะใช้ไม่หมดหรอก
ใช้หรือเปล่า
ดีขึ้นไหมครับ
ใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้
ดีขึ้นเหรอครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ มีใครไม่เคยจับมือผมบ้าง
แม่
อย่าครับยกมือ อย่ายกมืออย่ายกมือ อย่ายกมือ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อ โกหกขอให้ จริงครับ ไม่จริงอ่ะ
ใจเลย
ไม่จริงอ่ะ ผมมั่นใจว่าผมแตะมือคนมาประมาณ หลายแสนคนแล้วอ่ะ ก็คือพวกเราเนี่ยแหละคูณไปหลายๆรอบ สมมุติเรามีสองร้อยคนก็คูณไปคูณไปตีเป็นเก่งขึ้นมา ไปนะครับ ขอบคุณครับผม
มาอีกนะบอกเขาเร็ว
มาครั้งแรกหลังป่วยขอบคุณที่มานะครับผม เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเจอไหม
อยากทดสอบครีมทามือเฉยๆว่า
อ๋อ
บ้างถ้าเกิดยี่ห้อนี้ไม่ดีจะได้ซื้อยี่ห้อใหม่มาให้ไง มันต้องมีการทดสอบกัน
ไม่เป็นไรครับ
วันวันนี้ตำแหลห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ตำแหน่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอครับ
ลดเหรอ
ก็วันเกิดไงคะ
เกี่ยวอะไรครับ
วันเกิดไงคะ ครับ
ไม่ลดครับไม่ลด
ลด
ตำแหลราคาถูกอยู่แล้ว จริงเปล่า
ราคาราคาที่จะ
เทียบกับร้าน อื่นๆที่ขายอาหารคล้ายๆกันในห้างจริงไหม เพราะว่าพี่เอมีฟาร์มเองนี่ อุ้ยบอกความลับเปล่า ไม่ใช่ความลับหรอกพี่เอก็พูดเองตลอด เอปลูกผักเองนะครับผม อะไรนะ
มีโอมีโอมีโอ
พี่โอ นี่คือทั้งหมดนี้นะครับพี่กู้จะเป็นคนขนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวพี่กู้จะเนี่ยถือทีละอันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมา สวัสดีครับ
พี่กู้บอกไปพี่กู้ต้องโดนทุกปีเลย
สิบล้อไม่ครับสิบล้อไม่ได้ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาคงมีวิธีจัดการ
นี่แค่เค้กอย่างเดียวยังไม่รวมของไงแล้วมีลูกโป่งมีอะไรอย่างงี้อีกซุ้มอะเจมมากลับไปด้วย
ใช่ใช่ให้
ทำมาให้เจม
อันนั้นเหรอครับ
ใช่
เอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน
ใช่แล้วถึงเวลาปุ๊บเจมก็วิ่งเข้าวิ่งออก
เอาไปเล่นที่บ้าน
ตาย
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไงบ้านเจมใหญ่ไงบ้านเจมใหญ่
โกดังไง
มันก็ไม่ได้ใหญ่
ไทย
ใครใคร
เจมหันทางนี้ได้หรอ
บอกว่ามีโอนะครับก็ อยู่กันมายาวนานขอบคุณมีโอนะครับ อย่าลืม แมวต้องมีโอ จะบอกว่าทุกๆทุกๆคนที่เป็นสปอนเซอร์ของเราก็น่ารักหมดเลยนะครับ
ใช่
สปอนก็เป็น ก็มีเป็นน้องใหม่ เอฟ ซี มีใครเคยดูอันแรกของผมไหมครับ
ที่ไป
ยังคุยยังคุยกับลูกค้าอยู่เลยเมื่อวานวันก่อนนะครับว่า ขอบคุณที่เขา สปอนเซอร์ของเรา
ไปเอารองเท้าเขามา
ด้วยนะครับ ทำให้ผมตื่นทุกครั้ง
รองเท้ามาด้วย
อันนี้เป็นช่วงขายของนะครับ
รองเท้ารองเท้าที่เอามาจาก
นี่เป็นช่วงขายของ
อ๋อช่วงขายของค่ะ
ตอนเช้าเวลาไปเรียนนะครับผมก็
เนสกาแฟ
นะครับ ดึกมาก็แมวมีโอเฮ้ย เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรก็นั่งกินอาหารแมว
ก่อนนอนก่อน
จริงๆแล้วอาหารแมวเรากินได้นะครับแต่ไม่แต่แนะนำให้น้องแมวกินดีกว่าครับ
ไม่น่าน่ารักขนาดนี้
น้องแมวน่าจะชอบมากกว่าเรา
เดี๋ยววันนี้ขอไม่ถ่ายรูปเดี่ยวนะคะ ขอตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวขอจะขอขนของนะคะ
เยอะ ยังไม่ได้ของเลยอ่ะของขวัญไม่ได้ของเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อารมณ์ไหนหลบหน่อย
มีของขวัญที่ไม่ใช่เค้ก
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พวกนี้
ตักกิน ชิ้นละคำชิ้นละคำ
โอ้พาน้องไป
ใช่
เยอะเลย
อันนี้ของบ้านแพททาง ขอเอาไปให้พี่วิ่งชั้นเก้านะครับเขาดูแลผมตั้งแต่วันแรกเลยขอบคุณครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยว
ขอข้าวต้มมัดด้วยนะ
ต้องมาของ
ถ่ายแล้วเนาะถ่ายแล้วนะ ปากูอ่ะ มาเอาต้มมัดใหม่ ต้องเข้าใจ
อันนี้คืองาน
เป็นงานสกรีนค่ะ
รางวัลไหนครับรางวัลอะไรครับ
รางวัลอ่าดาราเดลี่
ฮะ รางวัลเดียว
โอเคเอาบอร์ดไง
โอเคเอาบอก ดาราเดลี่โอเคอวอร์ด ดาราเดลี่
จะอย่าไปจิ้ม อ่ะหลบน้องหน่อยค่ะหลบน้องก่อนไม่ต้องตามนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมาครับ
เสร็จแล้วรีบลงมา
เดี๋ยวขอ ครับ